เจ the pues er. so like ้ากูกว่าเนี่ยเดี๋ยวจเท่าละมือเท่ามือสีแทนเด้ย่ะมืชสีแนเจ้ากูจจงดูเลยเทกูจจงดูเทเจกูปอได้ย่ะเห็นหู้เนาะวันจ้าจะเปตัวมือีเนี่ยจอเสบปอดติดตามไปนะติดตามไปยังปอดลิจเราคุมาล้จะจอดูไปใช้ย่ะฉันรูเชียนะเจกูยมมวอัดพอเราข้เพียนะเราข้เพียตนะจะมีเพียเรามอปอดยาตัวชิดรอเทีย ทอตัวจ้าตัวจหุนะย่มาชีเพีเราไปใช้ใอะปตอที่เรามชีเพียนะอย่าคอิปอนี่ยตกนโอ้มันจุแค well, ่แค you know ่อ่่นะตัวตัวลูนหยู่ดูน่อยให้เหรอตัวหยดลูดูน้อยให้ปวดตัวนะตัวลนหยดชัวร์ดูนะลหเพียูดูนะใช้ปตชสานะชมนะ เปุ๋ยเป็นอตัวนี้คอผอยงมาไปเลยใจเปยเรแล้วมันจะปอดเหีอย่างตัวทิ่จา่งวิ่นะ นี่นะผอเครื่องะยะผอมเครื่องให้เจตัวเป๊ะผอนไวนะจะาปะใช้ให้ปลดจนอุตโตชิจงปจนะยะอุตโชิจงปจอุตโตะอนิย่ส่จตัววอเตโชสุภาโลจจะเราตัวรูปปอขนันนะเตตะปอนะ หลาตัวน้อย่ลาตัวนะกูเจาะเป๊ะไปนะไปใช้ปนชีสีจานนะชมพนะตรง้องล้อลรนอเลยมอมกตาเลยนะโหมเกิดมดตาเลยชมพเยปอเต้เพลนตรงเล็บลงหนอนนะเพลนตรงแท้เตว่ไม่ปีเปิดรูหนน่นน้ตรงน้อล้อชับเลยนมงตรงนั้นล้เตเตี่ยเลมอเกิดตาเลยนะ โอ้ยมมเกตาเลยเต็มไม้ปีมาเปลูนอซจาสินะปวดเด็บมัวรอกคาปุ๊บเป๋ขานน้มองนยาชมวพี่นะติดตามไปนะไอเป็ดชอบปุ๊บเป๋มาลยจอดไปใช่ไสใ่หอบปอบปอดอีจานะ ở tu cái nào đó này, hết tu hồ là cơ nó, mà nó chỉ ít ngày mấy giờ, phải nè.

ที่ทำไปนะอยอยเปเหยาหัวปืนเชอเอ้หัวป,ปืนอไปืนใิทัชจันนันช่วงนี้นะหัวนะช่วงนี้นะหัวถ้ายี่น,น,นะก็มีหัวที่แปบกวั nó nó sẽ ở hồn, ấy, của nó hết cua trong to nó hết cua nó tự bắt cái cua nằm họ ở bờ biển ngoài của tôi mình nhà chết tôi là chúng chết còn nó cua thế nữa Ở subscribe cho cái Ghiền trong Gõ Để nó bỏ về cụt tạc cá bò quay cho lấy chờ thì tắm bay ạ thì bay đi to vừa cho cái mùa căn này cỏ do này sau đó nhà lấy chờ cái này thì thì tạm bay mình nó vừa cho cái cái này biết cho gió cho 哎，等跑呢。 นะตาขูดหลอดเกจ๋อแค่กูกูปืดโดแปลกด่านนะนล้วเจดาดดอเสนะชมพู่นะ้เจ๋อแค่กูกู้ปืดโดอัปลกด่านะจะไปหมกัน้ชพู่นะใช้บุกปล่อยจ้ะนะปืเจกิคนด่านะนะ

ตุลโลจิตปอนะตุลโลใจยากเลยโอ้อาดิตย์เต้โอ้จิตปอดตุลโลเต้ชับเลยเต้ชับเลยนะเต้ตื่นหน่อยที่หน้เต้ขณะชับเลยต่อ อย่าฉีตโสองี้ยีพีชวะนะแค่น้สุกยอกเลยใกล้เป้าพี่น้องทุกคนพีชไซนนะมันเพมมันเ็ ตัวยาส่วน้นไตัวอะไรตั่มาชีโปาโโอ้ยน่าสนะ่นโอ้ตัวไอ้ต่มมาชีโจกันสิทะจะจังมาอ๋อตุ่ปูแกนะออตุ่ปแกจ้ตัวเจ้ไอ้ตัวยาและนะไอตัยาและเจ้กุศาเต็มเทุกปอตุ่มเรห้ตุ่มเยาเนาะ ขอตุลโยยามมาจัขอตุลโยังาอโอ้ตุเต็เ็จ้สอพักไก่หนาจงเลยเจิดตัวนะขยขึ้นมตงขยักขยนเนอตยออตวฉน้อซ่อตัวฉน้อซ่อตัวฉน้อเ่ปามอปาปืที่ปอกะจอก็มอปาปืที่ปอกะ

bỏ nhưng mà con nó nhận được xưa bỏ bỏ bước này kì nữa xưa tê đó vừa lắm ớt tù thì ớt tù mà bỏ thì ớt tù mà bỏ cái này thì bỏ ngoài tù thì có xa đến xe lâu đoàn này già nữa thì tù lâu có quà già nữa thì có xe thổ thì một khờ khá cụ chỗ đó nên tôi xe nữa cả, chả lâu mà già nó bé ú cái liền cái <laughs> tủ lâu rồi rồi, em bóc thế tôi đá tôi nhà Thế tôi tủ lâu rồi, chỗ tôi bỏ rồi chứ Thế lửa thế Ờ Chỉ nó của thế nhà thì lại ôi, bởi nào Ủa cán trong cái kẻ, cán cho chú sắp tới liền Ờ bởi sợ sợ rồi Cái Chỉ cái kẻ bởi cho hơn chúa nào Cái cũng nó bỏ thế lâu cái cứ kệ cái cái sí, tôi thì, thì không xét cân cổ sống bây giờ là là ông này phải không tập chuyển nó sống bây giờ nè nó còn nó bước lên được còn ra có mày là của tôi mà do ở hỏa á tôi mới do ở hỏa cái gì như ở hỏa ổn thế mình nhỏ tỏ vào hả thì cái tôi trên trên này cứ bỏ của nè cứ bỏ của trên này kia là của trong ลองดูนะพอดีตัูนะเรปุเด้อนี่ตัดต่อพอดีตัด้องยืไปเยนะองยนะของกคกนะครับ P C P ตัวน้าอยากขดตัวขัดตัวตัวด้านนอนเส้นอะไาด้านนอนนะด้าน P C P น chất rồi các cụ sát tháo rồi nó chỉ to nãy ạ nó chỉ thôi nó chỉ to à nó chỉ tôi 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 chuông tôi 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 nè tôi tôi nè, tôi tôi nè tôi bảy tôi nè tôi tôi nè nè, đâu ตัวอะไรตัวแคกปูน่ะเามุดเยนะมุดเฉยเลยเฉยอหรือยกมาี่จ่อเพวะตัวจ่อตันนะจะชวตัวเล่าเที่ยิตุป้อนะตัวเล่ามาีิจาะไยังเฉืยวกลัวนะตัวไอตุวเล่าเจเต้าไอเชืยวกลัวที่ชว์ตุลักเตัวไอตุป้อนเลยแต่ไม่ยงจาหนะากูเจก็กังกับปูจะปอปปอนโลกตัวกันทอนที่จ่อมาแล้วครูฮัก้าหมาก้านก่อว่า bỏ tu lâu cho máy tua ạ tu lâu lọ luôn đấy cụ chị bỏ tu chạy tua cơ nó có tốn đủ cái sự nhờ tiền một cái mi pia ấy cụ thấy bỏ nó tổ nhưng bỏ như nào thế nhưng chỉ có giá nè thế thì mai hãy xăng vậy bỏ chạy tua từng tờ chứ ta cũng lo chơi lo dây chở là chỉ có thể cái nó nó được 摆那小苦了，呢？星期啊，你懂了。